เดี๋ยวเรามาต่อกันกลีบ ต่อไปเลยนะคะ กลีบต่อไปนี่เป็นกลีบ ป้าจะเรียกเป็นกลีบที่1ของ มันจะเป็นงานลักษณะถักต่อเนื่องนะคะจะไม่เหมือนกลีบแรกกลีบข้างนอกเนี่ย กลีบข้างนอกเนี่ยป้าจะถักทีละกลีบ ถักทีละชิ้นแบบนี้ เนี่ย ที่ป้าสอนไปเนี่ยป้าจะถักทีละชิ้นอย่างนี้ แต่กลีบถัดไปเนี่ยป้าจะถักเป็นถักต่อเนื่องแบบนี้นะคะ ป้าจะถักเป็นต่อเนื่องแบบนี้ เนี่ยแล้วแต่ละ ระหว่างห่างความห่างของกลีบเนี่ยป้าก็จะเว้นโซ่สอง แต่ไหมจริงๆที่ป้าจะใช้เนี่ย เขายังไม่ส่งยังไม่มายังมาไม่ถึง ป้าจะสอนเป็นกลีบแต่ละกลีบให้ก่อนนะคะ อันนี้ป้าถักไปแล้วกลีบหนึ่ง แล้วความห่างของแต่ละกลีบเนี่ย ป้าจะคั่นด้วยโซ่สอง กลีบเนี้ยป้าจะทำทั้งหมด6กลีบนะคะ กลีบแพทนี้นะเนี่ย ป้าทำทั้งหมด6กลีบ นี้สมมติว่า เราถักได้กลีบแรกแล้วกลีบต่อไป เราจะคั่นด้วยโซ่สองแล้วก็ขึ้นที่โซ่6 1 2 3 4 5 6โซ่6พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็นับลงมา4 1 2 3 4แล้วก็มาลงที่5ทำพันหัวเข็ม2ครั้ง ลง V ก็พันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักถัดมา พันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักเดิม นี่ จะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 4หลักไม่รวมโซ่ แบบนี้นะคะ นี่ ต่อไปก็ขึ้นแถวนี้ เราจะขึ้นที่โซ่3นะคะ ขึ้นที่โซ่3พลิกกลับ พันหัวเข็มครั้งเดียวนะ ทำ F ธรรมดาพันหัวเข็มครั้งเดียว หลักแรก ทำแค่ หลักเดียว แล้วก็หลักถัดมาถัก V พันหัวเข็มครั้งเดียวถัก V คือลง2ครั้ง จะได้ทั้งหมด7หลัก หลักถัดมาก็ถัก V นี่พันหัวเข็มครั้งเดียวนะ เพื่อให้กลีบเขาสั้นลง 1 2 3 4 5 6 7 7 หลักไม่รวมโซ่ แล้วก็โซ่2พลิกกลับ นี่จะขึ้นแถวนี้แล้วนะ โซ่2พลิกเนี่ยดู อันนี้ถัก F พันหัวเข็มครั้งเดียว 2 ขีดนี่คือพันหัวเข็ม2 ครั้งนะคะ ถักตามแพทเลยนะ หลักถัดมาก็พันหัวเข็ม2 ครั้ง พันหัวเข็ม2 ครั้งลงหลักเดิม แล้วก็พันหัวเข็ม2 ครั้งลงหลักถัดมา พันหัวเข็ม2 ครั้งลงหลักเดิม เราจะไล่ระดับขึ้นไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้กลีบเขามีความโค้งขึ้น ต่อไปนี่คือหลักกลางแล้วนะคะ หลักกลางนี่ดูนะ ป้าจะทำ3 ขา แต่อันขาแรกเนี่ยจะพันหัวเข็ม2 ครั้ง ตรงกลางป้าจะพันหัวเข็มครั้งเดียว แล้วก็ขึ้นที่โซ่1แล้วก็ทำ C เป็นมุมแหลม ใครอยากได้แหลมมากๆก็ขึ้นโซ่2นะคะ แล้วก็ C ดูตามแพทนี้นะ พันหัวเข็ม2 ครั้ง ต่อไปพันหัวเข็มครั้งเดียว โซ่1ใครจะอยากได้น้ำแหลมก็โซ่2เวลาซีป้าจะซีแค่เส้นเดียวอย่างนี้นะคะ มันซีง่ายดี ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็พันหัวเข็ม2 ครั้งลงหลักเดิม พันหัวเข็ม2 ครั้งลงหลักถัดมา พันหัวเข็ม2 ครั้งลงหลักเดิม ก็ทำตามแพทเลยนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายพันหัวเข็มครั้งเดียว พันหัวเข็มครั้งเดียว โซ่2 4จะได้แบบนี้นะ โซ่2แล้วก็มา C ตรงแถวที่2นี้ โซ่3จะ3ก็ได้จะ4ก็ได้นะคะ ดูให้เขาลงแล้วมันไม่ตึงหรือมันไม่หย่อนเกินไป นี่ แล้วเราก็โซ่2ขั้นระหว่างกลีบ ตรงนี้เราจะทำ6กลีบนะคะ อันนี้ป้าทำไว้5แล้ว ก็จะขึ้นเป็น6กลีบ แล้วก็ต่อไปก็ ป้าจะข้ามไปเลยนะป้าจะทำให้ดู ดูเป็นหลักในการถักก็พอนะคะเพราะว่าไหมป้ายังไม่มา ถักลื้อๆป้าก็เสียดาย ต่อไปจะเป็นกลีบนี้นะนี่ อันนี้1 1 2 3 4 5 6เอา1 2 3 4 5 6ต่อไปอันนี้ จะเป็น5กลีบ แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่ตอนที่เราประกอบนะ นี่5กลีบ ต่อไป ไหน เมื่อกี้ ต่อไป2อันนี้ ต่อไปแพทนี้นะ จะขึ้นที่ โซ่6เหมือนเดิมหลังจากที่เราทำโซ่2ขั้นแล้วนะก็ไปที่โซ่6 4 5 6พันหัวเข็มพันหัวเข็มครั้งเดียวเราจะลดจำนวน เราจะลดขนาดของกลีบเขาให้สั้นลง ด้วยการถัก แค่ F พันหัวเข็มครั้งเดียว ก็ตรงนี้ก็จะต้องเป็นแค่5โซ่5นะคะไม่ใช่โซ่6นะ เอาใหม่ โซ่2ขั้น แล้วก็1 2 3 4 5พันหัวเข็มครั้งเดียว ลง พันหัวเข็มครั้งเดียว ทำ V ดิ จะได้4หลักเหมือนเดิมนะคะแต่แค่พันหัวเข็มแค่ครั้งเดียว นี่ 1 2 3 4นี่นะ เสร็จแล้วจะขึ้นแถวที่2นะคะ แถวที่2ขึ้นโซ่3แล้วก็ถักพันหัวเข็มครั้งเดียวจะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6หลักนะคะ1 2 3พลิกกลับ แล้วก็หลักถัดมาถัก V แล้วก็ ลงหลักเดียวหลักถัดมา ถัก V ต่อไปจะเป็นแถวนี้ โซ่สอง แล้วก็พันหัวเข็มครั้งเดียว แบบนี้เลยนะคะตามแพทเลยนะ1 2พันหัวเข็มครั้งเดียว V ทุกหลัก1 V ครั้งที่1 V ครั้งที่2แล้วก็ V ครั้งที่3ไอ้ครั้งที่3เนี่ยเราจะขึ้นโซ่หนึ่งโซ่หนึ่งแล้วก็ทำมุมแหลม โซ่หนึ่ง ทำมุมแหลม แล้วก็ เหลืออีก3หลักก็ถัก V ไป1หลัก2หลัก3หลัก1 2นี่เห็นไหมคะ ได้อย่างนี้แล้วนะ ตรงนี้เราก็โซ่2ก็ได้โซ่3ก็ได้ตรงนี้ไม่จำกัดนะคะ ขอให้ตรงนี้มันไม่ตึงมากหรือว่าหย่อนมาก1 2 3เสร็จแล้วสำหรับกลีบนี้นะ นี่ สำหรับกลีบนี้ ถัก5กลีบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกลีบในนี้นะ กลีบในนี้ นี่กลีบในนี้ จะทำแค่2แถวนะ โซ่2ขั้นเหมือนเดิม ก็จะขึ้นที่ ว่าเข็มเพชรไม่ครบ1 2 3จะต้องมีโซ่3ด้วย นี่นะคะ จำไว้นะอันนี้ถัก5กลีบ ป้าจะถักกลีบนี้ให้ดูต่อไปเลย1 2 3 4 5ถัก V พันหัวเข็มครั้งเดียว ถัก V 4หลักได้4หลักเหมือนเดิมเหมือนกับกลีบนี้ แล้วก็โซ่3จะ3ก็ได้จะ2ก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้กลีบโค้งมากก็โซ่2ก็ได้นะ ลดโซ่ลงไปหน่อยก็ได้ โซ่2พลิกกลับ ถักวีทุกหลักเลยนะคะถักวีไล่ระดับ เริ่มลด โซ่2 4ง่ายๆนะคะอันนี้ไม่ได้ยาก 2 3นี่ แบบเนี้ย จะทำ3หรือ4กลีบก็ได้นะคะ ตัวนี้นะ นี่ เป็นของงานตัวนี้นี่ ตัวนี้ ส่วนข้างในนี้ แล้วแต่เราเลยนะคะจะ อยากได้ไส้ข้างในแบบเรียกอะไรใจของเขาใหญ่มาก แล้วก็ขึ้นโซ่มาก เราอยากได้น้อยเราก็บางๆแล้วก็ ป้าจะขึ้นที่25ตรงนี้ไม่ได้ยากก็ ถักไปเงี้ยค่ะ ถักไปแล้วก็ สมมุตินะคะสมมุติให้ดูเฉยๆนะ แล้วก็1 2 3นี้ถัก ต้นแถวเนี่ยต้นเนี่ยเราก็ถัก F ธรรมดา พันหัวเข็มครั้งเดียวแล้วก็ สัก2ครั้งแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง เพื่อให้งานเขาสูงขึ้น ไล่ระดับไป แบบนี้นะคะ นี่ แค่นี้เราก็ถักมาจนจบ แล้วก็ตัดไหม แล้วเวลาประกอบก็เราก็ม้วนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวตอนประกอบป้าจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งรอไหมมาให้ครบกันก่อนนะคะ คงพอเข้าใจเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นงานที่ป้าเคยสอนมาบ้างแล้วแต่ว่ามันอาจจะ แตกต่างกันบ้างนิดๆหน่อยๆไม่มีตัวอย่าง มีแต่ถักที่ทำไปแล้ว เนี่ยบางอันป้าก็3เห็นไหมกลีบบางอย่าง เราสามารถไปปรับปรุงดู ความสวยงามของเรานะคะเพราะว่าน้ำหนักมือแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วการดึงไหมการอะไรอย่างเงี้ย ลองเอาไปปรับดู เป็นแค่หลักการในการถัก คร่าวๆส่วนเรื่องการออกแบบลักษณะของกลีบแบบไหนนี่เราก็ไปดัดแปลงเอาเลยนะ เดี๋ยวตอนทำประกอบป้าจะถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ